อ่ะ
Okay, let's go.
ซ้ายซ้ายซ้ายตาย
ลิง ซ้ายถัง ขวาแวบ
ซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้าหน้าบ้านเรา ยังอยู่นะซ้ายหน้าบ้านยังอยู่นะ สวย โอเคพี่ ลิงตัว
กลางเรา ลิงลิงกลางเรา
กลางเราเสาไกล
อืม ลิง
ลิงลิง
ลิงซ้าย
ซ้ายถังล็อกอยู่นะ
ลิงกลาง
ลิงลิงลิง
โอ้ยไม่ไหว
ซ้ายเข้า
ล็อกซ้ายอยู่
ใจเย็น
กลางเนียนกลางเนียน
แง่ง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 สองตัว แง่งอยู่แง่งอยู่เอาเอาแง่งหน่อยซ้ายถังซ้ายถังสวย
เจ็บเจ็บกลางเนียนเจ็บ
กลางมา
ลิงลิงลิง
โอ้ไม่ตายหรอกลางเนียน กลางเนียนนะสวยลิงลิง สายโดดสายโดดสายโดด เกิดบนไหนวะตาเนี้ย
ลิงลิงลิง
โอ้ไม่เกิดวะ
ขอแป๊บพี่ขอแป๊บ
โอ้ขอแบบ ใจเย็นแม่งแล้ว
เห็นแล้ว
ตาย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 
ตายตายตาย แง่งแง่งแง่ง
กลางเนียน กลางเนียนนะ
กลางป่าตายขอแบบตาย ยิงยิง ตายไปตายเข้า หน้าบ้าน
หน้าบ้านตายหน้าบ้านตาย
ตาย
ดักไอ้เหี้ยเดี๋ยว
โอ้ยเฮียยืนดับกันเลยสัส
กลางในตาย
ซ้ายลิงลิงลิงกันนี้กันนี้ซ้ายจะเข้าซ้ายจะเข้า
ลิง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 
ลิงนะลิงเสากลาง
ซ้ายซ้ายเจ็บซ้ายเจ็บ
ของเราตายเฮีย
ตายตาย
ตัว
ขวาขวาขวา
ขอแวบขอแวบ
ลิงลงแล้ว กลางเนียนกลางเนียน
ตายตาย
สวย
ลิงลิงลิง เฮียเรา
โอ้ ขวาขวาขวา กลางเนียนตาย
ตายสวยสายถังสายถัง ถังเจ็บ ถังใต้ถังใต้ ลิงลิงขอแวบโอ้ยเย้ลูกหมดไอ้สัส
ลิงลิง
ตัวเอากลางเนียนนะ สายเข้า
ขวาแป๊บ
สายตาย
สวย ซ้ายซ้าย
กลางเรากลางเราสองตัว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 
ซ้ายซ้ายต่อไกลต่อไกล
ลิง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 กลางเรากลางเรากลางเราเสาไกล
เจ็บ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 สวยสวย
เสาไกลเสาไกล
ต่อไกลต่อไกล
เสาไกลเจ็บ เสาไกล เอาเสาไกลลงมา ตาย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 เสาไกลตายแล้วตายแล้ว
กลางเนียนตัวกลางเนียน
ขอเจ็บขอเจ็บขอเจ็บ
กลางเนียนตัวสวย ขวาแป๊บตัวนึง
ลิงลิงลิงซ้ายซ้ายซ้ายจะเข้าซ้ายจะเข้า
โดดโดดโดดกลาง ซ้ายเข้าซ้ายเข้า
ตายขวาแวบตาย ขวาแวบขวาแวบ ลิงกลางตายลิงกลางตาย
ตายตายตาย
ใจเย็นใจเย็น ขวาไม่ต้องแวบแล้วมันกลางเนียนมันกดไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ
กลางเนียนกลางเนียน
มันยิงยิงได้
ขอแบบพี่ สวย นำแล้วนำแล้วใจเย็น
ขอแวบขอแวบ
กลางเนียน
กลางเนียนหน่อย กลางเนียนสวยอีกตัว เดี๋ยวไอ้หมดพี่เดี๋ยวไอ้หมดกลางเนียนกลางเนียน
โอ้ย
กลางบ้าน ตาย
กลางเรา
ลิงลิงลิง เสาไกลตัวนึง
โอ้โหซ้ายซ้ายซ้ายช่วยหน่อยช่วยหน่อยเจ็บว่ะ
ขวาเนียนขวาเนียนเอาไม่ได้พี่
ช่วยซ้ายหน่อยเจ็บว่ะ
ขวาเนียนยังอยู่ขวาเนียนยังอยู่
ขอเนียน โอ้ยเหี้ยเอ้ย ตายแวบนะ กลางเนียนปาดได้ไหม ขอเอาเองขอเอาเองขอเอาเอง สวย โอ้ยเหี้ยจะเข้าขวาข้างในขวาขวาแวบขวาแวบขวาแวบ ขวาแวบยังอยู่ยังอยู่ ขวาแวบนะ ขวาเนี้ยละ
ลิงลิงลิง
ตายตาย
โอ้ย วันนี้ไม่ตายแล้ว
โอ้ยเย้ย
วันนี้
เสาไกลเสา
โอ้ยขวาเนียน
เสาไกลยัง
ขวาเนียนอยู่ขวาเนียนอยู่ตายตายขวาแป๊บลิงตัว ขวาไกลตัว
โอ้ย
จับลิงให้ลิงเจ็บลิงเจ็บ กลางเรากลางเรา ตายตายตาย อีกตัวอีกตัวอีกตัว
กลางเราขวาเนียน
ตายตายตายเคลียร์กลางเราเคลียร์
สวยสวย
ขวาเนียน ขวาเนียนอยู่ขวาเนียนอยู่
เอาหน่อยเอาหน่อยขอเนี้ยนะ ลิงลิงลิงกลางลิงกลาง
ลิงลิงลิง
โอ้ย
ตายตายลิงลิงลิงซ้ายตายตายเข้าตายเข้า
ตายเข้าตายตายตาย
ลิงกลางลิงกลางเคลียร์เคลียร์กลางเราแล้ว
ตายตาย ตายตายขวาเนียนตาย ลิงลิง กลับมานะพี่เซฟได้นะพี่
ซ้ายจะเข้านะ
ล็อกซ้ายอยู่ ดูซ้ายไว้คนหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยดักหน้าหลังเพื่อนเลย ซ้ายถังซ้ายจะเข้าซ้ายจะเข้า
ลิงลิง ลิงตัวลิงตัว
ขวาขวาเนียนปะ ลิงลิงบ้านเราตาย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 กลางกลางตาย
สวย
จะลิงนะ จ่ออยู่อะ กลางจะปาด
กลางปาดปาด ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย
โห
ไหว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นสกอร์ล็อกล็อกเลยล็อกเลยล็อกเลย ล็อกด้วย
ซ้ายเข้า
ซ้ายเจ็บซ้ายกลับไปแล้ว
ลิงลิงลงแล้วพี่ ตาย
ซ้ายจะเข้าซ้ายจะเข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้า
ตายตายตาย
โอ้ไม่เกิดบนวะ
ตายตาย ขวาขวา ขอใกล้ขอใกล้
ขวาแบบ เสาไกลซ้าย กลาง
ลิงกลางลิงกลางลิงกลาง
เอาแล้ว ไม่ไหวแล้วป่วยว่ะนี่
ตอนนี้โดนว่ะ
ป่วยเลย
ไม่เป็นไร
ซ้ายถัง ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ฮะ
แอสซิสอย่างเยอะ
สลับดิสลับ